ท่านผู้ชมครับเช้านี้ที่สวนดรภูปลูกปัญญาสรรคบุรีชัยนาทมีเรื่องเล่าแบ่งปันความรู้กันมากมายนะครับเขาบอกว่าการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากร จะเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมีทีมงานที่ดี มีคณะที่ปรึกษาที่ดีมีโค้ชที่ดีหรือมีผู้ที่สามารถบรรยายแบ่งปันความรู้โดยการใช้ Inspirator การคิดบวกความคิดสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบเขาบอกว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยนะครับจะต้องใช้กระบวนการจากประสบการณ์แล้วก็มีกระบวนการในเชิงทฤษฎีเข้ามาเป็นองค์ประกอบ และประสบการณ์เหล่านี้ต้องเป็นประสบการณ์ตรงของบุคคลคนนั้นนะครับวิทยากรปัจจุบันเนี่ยใช้กระบวนการเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะสนุกสนานเฮฮาและสำคัญยิ่งก็คือจะมีเรื่องของคำหยาบเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายอักขระที่เป็นเรื่องควบกล้ำที่มีความสำคัญรอเรือรอริงนะครับสิ่งพวกนี้เองฮะเขาบอกว่าวิทยากรหรือว่าทีมงาน ที่จะต้องแบ่งปันความรู้จะต้องมีความเข้าใจตลอดจนเรื่องของบุคลิกภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับการแต่งกายวิธีการในการให้เกียรตินะครับหรือแม้แต่เรื่องของภาษากายการใช้มือใช้ไม้ลักษณะนี้นะครับจะชี้อย่างนี้ก็ไม่ได้เขาบอกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ฟัง ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับเราเห็นเหตุการณ์นักการเมืองท่านหนึ่งนะครับได้ใส่เสื้อผ้านะครับมันมองได้สองมุมฮะก็คือมุมหนึ่งหลายกลุ่มที่ไม่มีความรักความผูกพันกับนักการเมืองท่านนี้ซึ่งถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยนะครับก็โจมตี แต่บางคนที่มองว่าสไตล์ของท่านเนี่ยเป็นคนที่ทันสมัยวัยรุ่นตลอดจนสามารถเข้าถึงเรียบง่าย ตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่ามีมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงบางกลุ่มเชียร์บางกลุ่มก็ตำหนิติเตียนถึงเรื่องของเอ่อการแต่งกายเรื่องของมารยาทเรื่องของความสำรวมหรือแม้แต่เรื่องการให้เกียรติผู้ฟัง ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้เป็น วิธีการทางความคิดนะครับไม่ได้ไปเจาะจงต่อว่าท่านใดผู้ใดนะครับในมุมดีก็มีอยู่นะครับซึ่งเราเห็นนะครับ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับผมก็ชื่นชอบ ท่านก็แต่งกายสบายๆนะครับไลฟ์สไตล์จริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านสื่อออกมาเนี่ยเรา จับใจเราสามารถนำมาปฏิบัติและสามารถมาเป็นวิธีการในการที่จะสานต่อเชื่อมต่อแล้วก็สามารถต่อยอดในวิธีการของท่านไปให้กับเยาวชนสังคมมากมายได้นะครับเราพยายามคิดบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ท่านนี้ อาจารย์ท่านนี้หรือว่านักการเมืองท่านนี้เนี่ยนะครับผมเองไม่ไม่อาจไปก้าวล่วงได้แต่ให้กำลังใจทุกภาคส่วนนะครับอาจจะมีมุมที่ท่านกำลังคิดอยู่ว่าอะไรนั้นเป็นประโยชน์กับสังคมชุมชนหรือองค์กรของท่านหรือเพื่อจะไปเป็นมาตรฐานชี้วัดอย่างน้อยคือเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ change นะฮะคือ change change เป็นเรื่องสำคัญ ตราบใดที่เรายังคงยืนอยู่จุดจุดเดิมเนี่ยนะครับย่ำกับรอยเท้าเดิมๆบางครั้งโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วว่องไวมากมายมโหฬารทุกวินาทีนั้นมีความหมายครับ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นควรจะมีตรรกะทางความคิดนะครับว่าอะไรบ้างที่พึงจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชนสังคมองค์การหรือแม้แต่ตัวเรา ตรงนี้ครับอยากจะเรียนบอกนะครับว่าการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรการมาเป็นที่ปรึกษาการมาเป็นโค้ชการมาเป็นวิทยากรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เขาบอกว่าเป็นกูรูในเฉพาะทางนะครับหรือแม้แต่เรื่องครูบาอาจารย์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกอย่างต้องมีแบบอย่างมีแบบเรียนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แม้แต่ความเป็นครูเนี่ยนะครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนเราเคารพกราบไหว้ครูบาอาจารย์แต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะเห็นนะครับข่าวโซเชียลมีเดียข่าวทางรายการข่าวทางสื่อออกมาถึงเรื่องของการกระทำชำเราเรื่องการข่มขืน อย่าลืมนะครับว่าครูดีๆมีอีกมากมายครับจะมีบางกลุ่มบางคนนั่นเองฮะที่ทำให้สังคมนั้นมีความรู้สึกพิการไปเลยนะครับเราสงสารอย่างยิ่งก็คือเรื่องเยาวชนที่ถูกตราหน้าหรือถูกกระทำตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าอะไรกันแล้วแต่ครับที่เราสามารถดำเนินการได้ แม้แต่รายการโทรทัศน์ที่ผมทำมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับมีหลายพันตอนเนี่ยนะครับก็ตอบไม่ได้นะครับว่าดีที่สุดหรือไม่อย่างไร ในสถานการณ์นั้นๆในวันนั้นหรือว่าวันนี้นะครับตอนนี้อาจจะไม่มีคนชมคนดูก็ไม่เป็นไรครับแต่สักวันหนึ่งรายการของพวกเราในการแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมในนามของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมนั้นอาจจะไปสะท้อนมุมมองคนบางกลุ่มบุคลากรบางท่านหรือผู้บริหารบางคน สามารถที่จะทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงทั้งความคิดเปลี่ยนแปลงการกระทำเปลี่ยนแปลงวิถีทางต่างๆ เพื่อนำให้เขาได้ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ก็พอใจแล้วนะครับเขาบอกว่าตราบใดที่เรามีหมัดเด็ดมีของดี มีการชวน มีการพูดคุย มีการแบ่งปัน อย่าเสียใจครับที่จะไม่มีคนชม ไม่มีคนออบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วไม่จำเป็นหรอกครับเขาบอกการปิดทองหลังพระบางครั้งก็ยังมีความหมายสม่ำเสมอ ตอนนี้ครับอยากจะให้กำลังใจนักฝึกอบรม ให้กำลังใจผู้บรรยาย ให้กำลังใจครูบาอาจารย์ ให้กำลังใจ คณาจารย์ต่างๆ ตลอดจนผู้ที่ใช้กระบวนการการถ่ายทอดการสื่อสารออกไปสู่รุ่นสู่รุ่นนะครับ ผมเองก็เช่นกันครับทำอาชีพเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรมาตลอดชีวิต จบมาก็สายงานด้านงาน เอช อาร์ หรือการการจัดการทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาทุนมนุษย์ จนมีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนทั้งในและต่างประเทศมากมาย แต่สิ่งหนึ่งนะที่เราคิดว่าเรานอนตายตาไม่หลับเนี่ยก็คือเราไม่สามารถแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมได้ จากเยาวชนของเราลูกหลานของเราเนี่ยเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะเราตอบไม่ได้ แน่นอนครับผมเขียนหนังสือมากอยู่หลายสิบเรื่องเนี่ยนะครับที่เขียนเองแต่งเองแล้วก็เอามาจากประสบการณ์ หลายคนบอกว่าพูดเก่งพูดดีแต่ไม่เคยมีงานวิชาการเลยตรงนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกครับเมื่อเรามีของดีของเด่นเราต้องเอามาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับตอนนี้ครับเราอยากจะแบ่งปันความรู้ในเรื่องการถ่ายทอดวิทยากรต่างๆแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ตอนนี้เองครับผมก็พยายามไม่หยุดเรียนนะ